สวัสดีครับ Welcome back ครูดูอี้ Easy English กันอีกเช่นเคยนะครับ อ่า ทีนี้ ครูดิวนะครับ ก็จะมาอธิบายนะครับเรื่อง personal adjective นะครับ person อ๋อขออภัยครับ personality นะครับ personality adjective นะครับ เจาะลึกลงไปในการแต่งประโยคนะครับว่า อ่า ประโยคบอกเล่าเขียนยังไง ปฏิเสธเขียนยังไง คำถามเขียนยังไงนะครับ แต่วันนี้ครูดิวไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ครูดิวพาเพื่อนทั้งสี่คนมาด้วยนะครับ หลังซ้อมเสร็จก็ต้องมารับจ็อบเพิ่มนะครับ ก็คือการมาเป็นติวเตอร์นะครับ ตอนนี้อ่ะกระซิบนิดนึงครูดิวแอบแอบมาสอนนะเนี่ย จริงๆแล้วค่ายเขาไม่ให้มาหรอกหล่อเล่นครับอ่ะทีนี้ให้เพื่อนๆเขาไปพักเนาะแล้วเรามาเรียนกันต่อนะครับผมโอเค เมื่อวานนี้เราสอนกันไป ห้า ความหมายใช่ไหมครับ ห้าคำเนาะคำแรกอ่านว่ายังไงนะ ใครจำได้ bossy แปลว่าเจ้ากี้เจ้าการคำที่สองครับ friendly คือเป็นมิตรคำที่สามครับ confident แปลว่ามั่นใจคำที่สี่ kind kind แปลว่าอะไร ใจดี และคำสุดท้ายครับ shy shy แปลว่าเขินอาย เก่งมากครับ ทีนี้เรามาดูกันสิครับว่าเราจะแต่งประโยคได้อย่างไร อ่ะ ดูตรงนี้ครับ คุณคุณดิวขอยกตัวอย่างคำว่า shy แล้วกันเนาะ shy คุณดิวบอกว่า shy นะครับ เป็น adjective ครับ adjective จะต้องมากับ adjective คือต้องตามหลัง verb to be ซึ่ง verb to be มีอะไรบ้าง verb to be verb to be นะครับ มี is am แล้วก็ are แล้วแต่ละตัวนะครับใช้กับประธานคนละอย่างนะครับใช้กับประธานคนละอย่างเลย ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าอะไรใช้กับอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าวันนี้คุณดูสอนไปแล้วเนาะอ่ะถ้าสมมุติประธานเป็น I ครับ ถ้าประธานเป็น I เราต้องทำยังไง พาไปหาหมอถูกไหมครับผม โอ้โห ไม่สบาย ไม่ใช่นะครับ ถ้าประธานเป็น I เราจะต้องใช้กับ Am แน่นอนจำนะครับ I ใช้กับ am นะครับ I จะต้องบวก am เสมอนะครับ I am นะครับ ถึงจะบวกคำว่า shy ได้ ถูกไหม เพราะว่า shy เป็น adjective adjective ต้องทำยังไง ต้องตามหลัง verb to be อ้าว verb to be คืออะไร คือ is am และ are am นี่ไง am คือ verb to be เพราะฉะนั้น shy ตัวนี้จะต้องตามหลัง am แค่นี้เองง่ายๆ ต่อไปครับ ถ้าประธานนะครับ เป็น he she และ it ครับ he she it จะต้องจะต้องทำยังไง ใช้กับอะไรเอ่ย is am หรือ are ครับ ต้องใช้ is เก่งมาก ต้องใช้ is ครับ ถึงจะค่อยบวกคำว่า shy ได้ ถูกไหมง่ายมาก ทีนี้ครับ ถ้าประธานครับเป็น you we they เราถึงจะบวก are ครับ are และถึงจะบวกคำว่า shy ได้ นั่นเองนะครับผมจำนะ I คู่กับ am he she it ต้องคู่กับ is you we they คู่กับ are I คู่ am he she it คู่ is you we they ต้องคู่กับ are I คู่ am he she it คู่กับ is you we they ต้องคู่กับ are เก่งมากครับ ทีนี้เป็นประโยคปฏิเสธบ้าง ประโยคปฏิเสธหัวใจหลักของประโยคปฏิเสธนั่นคือคำว่าอะไรใครรู้บ้าง คือคำว่า not นั่นเอง มี not แปลว่าไม่ not แปลว่าไม่ครับ not แปลว่าไม่ อืม not แปลว่าไม่นะ ทีนี้เราจะวางไว้ตรงไหนล่ะ สมมุตินะครับ สมมุติประโยคบอกเล่านะครับอ่ะประโยคบอกเล่าบอกว่า I am shy I am shy แต่ถ้าจะบอกว่าฉันเนี่ยไม่อาย ฉันไม่อาย เราจะทำยังไงเอ่ย เราก็เอาฉันคือ I ถูกไหมครับ ตามเหมือนเดิมเลย I am แต่เมื่อเป็นประโยคปฏิเสธ เราจะต้องเอา not ครับ มาไว้ข้างหลัง verb to be ครับ ต้องวางไว้แบบนี้ครับ I am not I am not อะไร I am not shy แบบนี้ครับ แปลว่าฉันเนี่ยไม่เขินอายนะนะครับ ต่อไปต่อไป ถ้าประธานเป็น he she และ it ครับ เหมือนเดิมเลยครับ เราก็เอา is มาครับ แต่เราเติมอะไรลงไปนะ ถึงจะกลายเป็นประโยคปฏิเสธ เราต้องเติมคำว่า not ลงลงไปถูกไหม ทีนี้ is not คือรูปเต็มครับ เราสามารถเขียนรูปย่อได้ นั่นก็คือ is แบบนี้ครับ อ่านว่า isn't isn't นะครับ และตามด้วยคำ adjective เลยครับ คือคำว่า shy นั่นเอง ต่อไปครับ ต่อไป ถ้าประธานเป็น you we they เราต้องใช้กับอะไรเอ่ย ต้องใช้กับ are are มาเฉยได้ไหม ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธ ไม่ได้ ต้องมากับ not ครับ ทีนี้ก็มีรูปย่อนั่นคือคำว่า aren't นะครับ แค่นี้เอง รูปย่อคือ aren't รูปย่อของ is คือ isn't แต่ am เอ่อ am ไม่มีรูปย่อนะครับ จะมีมีแค่รูปเต็มคือ am not แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้เราจะตั้งเป็นประโยคคำถามยังไงนะครับ บอกเล่าไปแล้วปฏิเสธไปแล้ว มาเป็นประโยคคำถามบ้าง ประโยคคำถามห้ามลืม นั่นก็คือเครื่องหมาย question mark นะครับ เครื่องหมาย question mark ห้ามลืมเลยนะครับ เครื่องหมาย question mark ทีนี้รูปประโยคคำถามนะครับ อ่ะดูนะ ดูนะ ประโยคบอกเล่านะครับ ประโยคบอกเล่ามันขึ้นต้นด้วย I am shy ถูกไหม I am shy แต่ถ้าเราจะทำให้กลายเป็นประโยคคำถามครับ เราจะต้องเอา verb to be ตรงนี้ครับ am ตรงนี้เนี่ย ขึ้นมาไว้ข้างหน้าครับ ขึ้นมาไว้ข้างหน้า อยู่ตัวอย่าง am แบบนี้ เมื่อเป็นเมื่ออ่าขึ้นต้นประโยคนะครับ จะต้องเป็นตัวใหญ่เสมอจำไว้นะ am อะไร am I shy แล้วก็เครื่องหมาย question mark am I shy แล้วก็ขึ้นเสียงสูงเลยนะ am I shy ฉันเขินหรือเปล่า ฉันเขินหรือเปล่าเนี่ย ถามตัวเองนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดเป็น he she it บ้างล่ะ ง่ายๆเลย ง่ายเลยอ่ะสมมุติคุณดูให้ว่า she is shy เราจะแก้เป็นประโยคคำถามว่าอย่างไรครับ เอาอะไรขึ้น เอาอะไรขึ้น เราก็เอา is ถูกไหม มาขึ้น มาไว้ข้างหน้า she ก็จะกลายเป็น is she shy แล้วก็เครื่องหมาย question mark ง่ายมากนะครับ สุดท้าย สุดท้ายครูดิวเอาคำว่า we we are shy อ่า we are shy ทำยังไงทีนี้เราก็เอาเอาเอา are ถูกไหมมาขึ้นต้นประโยคก็จะกลายเป็น are we shy are we shy are we shy แบบนี้นั่นเองง่ายมากครับง่ายมากอ้าวอีกตัวอย่างหนึ่งอีกตัวอย่างหนึ่งครูดิวให้ขึ้นต้นว่า he is อ่าเปลี่ยนคำใหม่เนาะ he is friendly he is friendly อ่า he is friendly พอทำเป็นประโยค อันนี้เครื่องหมายบวกนี่คือประโยคบอกเล่า เครื่องหมายลบประโยคปฏิเสธ และเครื่องหมายคำนี้คือเครื่องหมายประโยคคำถามนะครับ ลบก็จะกลายเป็น he ได้ประโยคปฏิเสธ he is not หรือ isn't friendly ทีนี้พอเป็นประโยคคำถามเอาอะไรขึ้นต้นเราก็เอา is ถูกไหมเอา is มาไว้ข้างหน้า he แค่นั้นเองก็จะกลายเป็น is he friendly ขึ้นเสียงสูงด้วย is he friendly เขาแบบเป็นมิตรหรือเปล่าอ่ะเขาอัธยาศัยดีหรือเปล่าแค่นี้ครับง่ายมากง่ายมากทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับในสามในสามประโยคนี้นะครับคุณขอถามว่ามันเป็นประโยคอะไรสังเกตง่ายเลยครับนี่เราอยากรู้ว่าเป็นประโยคอะไรดูตรงนี้ครับมันมีเครื่องหมาย question mark อยู่แล้วเนาะแสดงว่ามันเป็นประโยคคำถามทุกคนครับดูตรงนี้ครับ who who ในที่นี้แปลว่าใครครับใคร that แปลว่านั่นครับ is แปลว่าตรงนี้ครับย่อมาจาก is นะครับมันแปลว่าเป็นอยู่คือเราต้องแปลจากหลังมาหน้านะภาษาอังกฤษต้องกลายเป็นนั่นคือใครนั่นคือใครคนนั้นน่ะนั่นน่ะคือใครนะครับแสดงว่าเราถามถูกไหมเราถามว่าเป็นคนถูกไหมครับเฮ้ยนั่นคือใครอ่ะเวลาเราตอบครับเราจะต้องตอบตอบเป็นชื่อคนนะครับนั่นคือใครเราต้องตอบเป็นชื่อคนหรือ สถานะครับ เช่น เขาคือใครอ่ะ อ๋อ นั่นน่ะคือพ่อของฉัน เขาชื่อปีเตอร์ แบบนี้นะครับ เวลาเราตอบเราก็จะต้องตอบว่าเอ่อ who's that เขาถาม who's that นั่นคือใคร โอ้ ถ้าเขาเป็นผู้ชายจำนะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายเราก็ใช้ he is Peter แบบนี้ แต่ถ้าเขาเป็นผู้หญิงครับ ผู้หญิงใช้อะไร ผู้หญิงใช้ she ถูกเปล่า she อะไร she is ชื่ออะไรดีอ่า she is นิดแบบเนี้ยเป็นต้น จบครับผม เพราะฉะนั้นคำถามนี้คือ นั่น คือ ใคร ทีนี้ ข้อที่สองครับ What does he do? What does he do? ประโยคนี้ง่ายมากครับ มันไม่ได้แปลว่า เขาทำอะไรนะ มันแปลว่า เขาผู้ชายเนาะ รู้ได้ไงว่าเป็นเขาผู้ชาย ก็เพราะว่าดูตรงนี้ครับ he นี่ไง he แปลว่าเขาผู้ชาย เขาผู้ชายทำอาชีพอะไร เขาถามถึงอาชีพครับ ถ้าถามถึงอาชีพก็ต้องตอบอาชีพถูกไหมอ้าว ถาม he ตอบอะไร ถาม he ก็ตอบ he ครับ He is a a teacher แบบนี้ครับ จบครับ ถาม he ตอบ he แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาที่ตรงนี้ครับ ที่ he ตรงนี้ครับ มันกลายเป็น you ครับ เช่น What do you do? What do you do? เราจะต้องตอบว่าถาม you อ่ะเทคนิคครับ เทคนิค ถาม you ตอบ I ถาม I ตอบ you ถาม you ตอบอะไรนะ ถาม you ตอบ I นี่ไง เห็นป่ะตรงเนี้ย นี่คำถามคือถาม you เพราะฉะนั้นคำตอบเราจะต้องตอบ you ได้ไหม ไม่ได้แล้ว ถาม you ตอบ I ถาม I ตอบ you นี่เขาถาม you เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องตอบ I ถูกไหมครับ I อะไร I am a, a doctor แบบนี้เป็นต้น เข้าใจเปล่า ง่ายมาก มีแค่ตรงนี้นะครับ ถาม you ตอบ I ถาม I ตอบ you นอกนั้นถามอะไรตอบอันนั้น เช่น ถาม is ก็ตอบ เอ่อ ถาม she ตอบ she ถาม he ตอบ he ถาม we ตอบ we นะครับ ง่ายมาก ถาม they เนี่ยก็ตอบ they นะครับ ต่อไปสุดท้ายสุดท้าย Is he kind? ง่ายมาก Is he kind แปลว่าอะไร kind จำรูปภาพที่เด็กจูงคนแก่ข้ามถนนได้ไหม นั่นคือ ใจอะไร ใจดี เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นประโยคคำถาม เราต้องลงท้ายด้วยคำว่าไหม ไหม รู้ได้ไงว่าเป็นประโยคคำถาม อ้าว ก็มันมีเครื่องหมาย question mark กับอะไรนะ กับ verb to be มันอยู่ข้างหน้าประธาน verb to be เมื่อ verb to be อยู่ข้างหน้าจะกลายเป็นประโยคคำถามทันที เพราะฉะนั้นอันนี้เขาก็เลยถามว่าเขาใจดีไหมนะครับ เขาใจดีไหมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าตอบนะครับ ถ้าเขาใจดี ถ้าเขาใจดีตอบ yes he is ถาม he ตอบ he เข้าใจเปล่า ถาม she ตอบ she ถาม is ตอบ is จะมา yes he are ได้ไหม ไม่ได้ yes he am ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาไม่ใจดีล่ะ ไม่ใจดีก็ตอบอะไร no he he อะไร ประโยคปฏิเสธไง ไม่อะไม่ no he isn't แค่นี้นะครับ no he isn't yes he is ทีนี้ถ้าครูดิวเปลี่ยนบ้าง ถ้าครูดิวเอาถามว่า are they kind? Are they kind? พวกเขาใจดีไหม ถ้าใจดีตอบว่า yes อะไร yes เอา they มาเลยครับ yes they they is ใช่หรือไม่ they is ได้ไหม they is ถูกหรือผิด they is เนี่ย at at they is ผิดนะครับ ต้องกลายเป็น they อะไร they are เก่งมาก yes they are แล้วถ้าไม่อ่ะ no อะไร no they ขออนุญาตเขียนตรงนี้นะครับ no they aren't จบ ง่ายมากครับ ง่ายมาก โอเค ทีนี้เมื่อเราเรียนรู้แล้วเนาะ เรามาทำแบบฝึกหัดนะครับ โอเค แบบฝึกหัดหน้าทำแบบฝึกหัด หน้าที่ห้านะครับ ในหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ ข้อที่หนึ่งและหน้าที่หกข้อที่สามและสี่นะครับ โอเค เดี๋ยวครูจะพิมพ์ไว้ในไลน์นะครับผม เพราะฉะนั้นไปทบทวนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูดิวและเพื่อนๆข้างหลังขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมทบทวนนะ